สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผมมื้อนี้พี่น้องครับผม ได้มีโอกาสมาบรบือนะครับผมเป็นวันหยุดก็เลยเห็นนะครับ มันแก้วนะครับอยู่ข้างทางก็เลยพามาซื้อนะพี่น้องครับมาอยู่มากินน้ำกันนะครับผมบางคนนะครับก็เอื้อนมันแก้วนะครับผมหรือว่าบางคนเอิ้นมันเผาบางคนเอิ้นมันแก้วตะเภานะครับผมเดี๋ยวผมสิลงไปถามแม่ค้าเด้อครับเด้อ ว่าเขาเอิ้นนี่หยังแท้นะครับแต่ว่าทางบ้านผมเอิ้นว่ามันแก้วแต่มันแก้วก็คือมันแก้วตะเภานี่แหละ นะครับ หรืออย่างหนึ่งคือมันแก้วมันแก้วเป็นมันแก้วแดงนะครับ ตามมาเลยพี่น้องครับผม ครับ ผม มันแก้วนะครับตัวนี้ อยู่ข้างทางเรียงรายนะครับจ้างหลาย ครับ เมืองสะกอนนะครับว่าพี่น้องขายอยู่หม่องใด นะครับ เดี๋ยวเมืองสะกอนนะครับผม โอ้อันนี้พี่น้องกันตัวนี้ อันนี้กับพี่น้อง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 น้อง โอ้เดี๋ยวครับผม เฝ้าเดี๋ยวมันกัน ปีกลบท่านบ่ทันบ่ทันครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ นะครับผมหาพี่น้องอีกกัน พี่น้องว่าหัน อาจจะเป็นแม่ป้านะครับผมอันนี้ก็แม่อีกนะครับผม ครับผมเดี๋ยวนี่ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมึงก่อนนะครับพี่น้อง ครับผม ขายยังไงเนาะครับ
มันละ43มัดร้อยจ้า
มัดเท่าไหร่ก่อน
43มัดร้อยจ้ะ
ที่10 300
จ้า
เดี๋ยวผมลงไปกันเนาะ นะครับนี่ครับ มีหอยแคตตาลูปนะครับอันนี้มาแกงมายังนี่
จ้าไอ้ฟักทองญี่ปุ่น
มายังก่อน
ฟักทองญี่ปุ่นจ้ะ
ฝักทองญี่ปุ่นนะครับฝักทองญี่ปุ่นหรือบักอือญี่ปุ่นนะครับนี่บักอือไทยก็มีนะครับอันนี้ก็บักแตงไทยนะพี่น้องอันนี้ก็แคตตาลูปขายไหน
ก็ดูสีร้อย
400บ่แพงเนาะ อันนี้ยังเส้นเลี้ยงยังนี่
ไอ้แคนตาลูปสีทองค่ะคือกันค่ะเดี๋ยวให้ซิม
คือกันเจ้
ค่ะเดี๋ยวให้
โอ้แม่ค้าใจดีไอ้ซิม ขอซิมหน่อยแล้วเดี๋ยวมาเมืองท่านนี่บักแตงโมพี่น้อง ครับผมถ่ายทั้งพี่น้องพี่น้องครับพี่น้อง พี่น้องโอ้นี่มูนี่นะครับ ครับคือมันแก้วนะครับผม ทางเทิงจะหัวใหญ่พี่น้อง ทางล่างจะหัวน้อยๆนะครับ แม่ค้าสอบถามเนี่ย
จ้า
เพิ่นโสกันว่านี่มันแก้วหยังก่อ
มันแกวบรบือค่ะ
มันแก้วบรบือ
จ้า
หรือว่ามันแก้วหยังมันแก้ว
เขาจ้ะ
มันแก้วเผา
จ้ามันจะเขามันแก้ว
มันตะเภามันแก้ว
มันจะเขา
เนาะ นี่แม่ค้าให้ซิมนะครับเด้อ ไทย
จ้า
อันนี้จากช่องนุ่มหนามนคนไข่แน่เด้อพี่เด้อ
จ้า
ครับผมพี่น้องนี่ครับเดี๋ยว
อันนี้สีเหลืองค่ะ
ครับผมเดี๋ยว แม่ค้าซิมมึงนะ สีขาวหวาน หวานใครอ่ะ ใส่น้ำตาลมั้เนี่ย
โอ้ยไม่ได้ใส่ค่ะสดๆจากหน่วยเลยค่ะ
เนี่ย อันนี้เป็นสีเหลืองพี่น้อง
อันนี้สีทองค่ะเอาอีเอิญสีทอง
แต่ว่าสีเหลืองจะบ่หวานพอสีขาว
ค่ะได้จะปอก
กรอบแมนครับสีเหลืองกรอบนะครับ เอาพี่น้อง เราเรื่องนี้ก่อนเนี่ย
เรื่องก็จ้า
แนะนำผมเนี่ย ใส่มาจำไหนมาจำไหนเอาหมูสดๆหมูใหม่ๆหมูมีเจีย หมูมีใบไหม มุดหน่อย
เดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บ
มันแก้ว
หมูนี่ขายไหนก่อน
ไปที่300ค่ะ
40 300พี่น้องนะครับไปผ่านไปผ่านมาครับแถวบรบือเนาะ ไปบรบือ
จ้า
เพราะนะครับมันแก้วอุ้ยมันแก้วกับงามนะครับแม่ค้าก็สวย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ หมูหน่อยคือกันเตี๋ย
จ้าคือกันค่ะ
มาละ40 300
จ้า
เมียนแถมบ่
แถมให้อีกมัดหนึ่งค่ะเป็น4 มัดร้อย
เอาตั้งแถมเลยบ่
จ้า
<laughs> แม่ค้าว่าเอาตั้งแถมนะครับผม <laughs> อุ้ยนะครับผมขายดีป่ะครับช่วงนี้
ค่ะเรื่อยๆค่ะ
มันออกช่วงไหนครับมันนี่
มัน สิออกประมาณสิงหาถึงประมาณเมษาพฤษภาจ้ะ
สิงหานะครับถึงพฤษภาครับผมไผ่ที่ผ่านไปมาเส้นนี้เส้นบรบือบ้านไผ่
ค่ะ จ้าบรบือบ้านไผ่จ้ะ
ครับผมบรบือบ้านไผ่อันนี้ร้านไหนร้านไหนบอก
ร้านที่สี่จ้า
ร้านที่สี่นะครับมาจากปั๊มน้ำมันบอก
ปั๊มน้ำมันปตทจ้า
ครับผม โอ้ยแต่ขายดีเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมขอเลือกกันขนาดเอาให้ผม4 มัดร้อย
จ้า
เอา100
จ้า
ครับผม
ค่ะ
เอาหมูเนื้อใหญ่ผสมเนื้อหน่อยน้ำเด้อ
จ้า
เพราะว่าบางคนกับมักเนื้อหน่อยบางคนกับมักเนื้อใหญ่เนาะ
ย่างละสองค่ะ ย่างละสองเนาะ
เอาอย่างละสองครับ
จ้า
สรุปแล้วสี่มัดร้อยก็
จ้า
แต่ว่าเวลาขาย3 มัดร้อยแถมมัดหนึ่ง
จะแถมให้เพิ่นทุกคนล่ะค่ะ
ครับผมก็คือเสียบมาแถม
จ้า จ้า
<laughs> แม่ค้าว่าเสียบมาแถมเนอะผมก็ว่าเสียบมาแถมนี่แหละ
จ้า เดี๋ยวมา
โอ้จะว่าเสียบเดี๋ยว มาแก้ตลกใส่ก่อน400
จ้าแล้วมันลูกบางบ่ค่ะเพิ่นเอามาส่งจากขอนแก่นน่ะ
ผสมกันได้ปะ
เดี๋ยวมันจะพูดแล้วนะคะจ้ะ
เอาพี่น้องครับตอนนี้นะครับมาซื้อแล้วนะครับผมได้นี่ นะครับผม มันแก้วนะครับซี่มัดแล้วก็
เป็นคนลูกจ้า
แคนตาลูป นะครับผม
ถุงหนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะคะช่อง
ครับ
คุณหนามน
หนุ่มหนามน
นุ่มหนามนจ้า
หนุ่มหนามนคนแค่เนี้ยนะครับผม
จ้า
มาซอยอุดหนุนนะครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เซ็น บอระบือบ้านไผ่
บ้านไทยจ้า
นะครับเด้อร้านที่สี่
มาจากปั๊มน้ำมันร้านที่สี่ค่ะ
ครับผมแม่ค้าแม่ดอกได้ปะเบิ้งเนี่ยหน้าสวย แม่ค้านะครับสวยนะครับแม่ค้าสวยนะครับเด้ออันนี้แม่ค้าสวยนะครับผม สินค้าคุณภาพนะครับสินค้าดีหวานขนาดนะครับซื้อไปอุดหนุนแม่ค้าไป300นะครับผม ครับเดี๋ยวไปกินซูเมืองพี่น้องให้กินให้เมืองนะครับพี่น้องเด้อ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับเลี้ยงไล่นะครับผม หลายครับนะครับผม อันนี้แถวนี้ เพิ่นอาจจะว่าเป็นพี่น้องเฮานะพี่น้องเด้อ ครับ เป็นอยู่ในบนนะครับ เนี่ยแถวนี้ว่าเป็นพี่น้องนะพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องเรานะครับถ้าพี่น้องเรานะเขาจะมาเรียกเอานะครับผม โอ้ยคุณไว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 อยู่ ครับมีพี่น้องหลายตัวไหมอุดหนุนพี่น้องนะครับซื้อซอยพี่น้องทุกร้านซะเนาะนะครับ มาเด้อครับผมพี่เสน่ห์โอ้ยพี่น้องคุณกับพี่น้องตัวนั้น พี่เสน่ห์เด้อมาเด้อครับพี่บัวพันธ์นะครับยายกลมยายกลม พี่ไม้ไอ้ตุ้ยนะครับผมพี่ติ๋มนะครับผม มามามานะครับผม กินมันแก้วน้ำกันมันแก้วตะเภามันแกวบรบือนะครับ นี่ครับเลี้ยงหลายหลายนะครับ อันนี้กับพี่น้องพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้องนะครับผมดิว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 อย่างนี้ครับผม นี่กับพี่น้องนะครับ โอ้มีคือกันหลายๆร้านนะครับร้านแล้วแต่ ร้านไหนสิดวงดีเด้อพี่น้อง อันนี้บ่เป็นพี่น้องนะครับอันนี้บ่เป็นพี่น้องเด้อ อันพี่น้องเพิ่นจะออกมาลัดนะครับเพิ่นจะออกมาเอิ้นควักเอา ซื้อน้ำพี่น้อง คนที่สี่ร้านที่สี่นะครับ ครับนี่ครับไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปซื้ออีกกันนะครับพี่น้อง